สวัสดีครับวันพระ ของคนไทย ที่วัด ศรีอุดม บ้านกุดละลมตำบลหนองนาแซงอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับ ชาวบ้านก็หลั่งไหลกันเข้ามาครับผม มาทั้งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถพ่วงก็มีครับผม ผมชอบใจชาวบ้านที่นี่ฮะ วันพระนั้นก็ มาแบบโดยไม่ได้นัดหมายนะครับก็คือ ต่างคนต่างตั้งใจกันมาครับผม แม่ท่านนี้ก็อ่ะลงมาจากมอไซค์ก็ขึ้นไปในศาลาครับผม อ้าว ท่านนี้อีกหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> มาแต่เช้าเลยค่ะ
<laughs> ครับผม ได้อะไรมาวัดบ้างครับวันนี้
อ๋อมี
โอ้เยอะแยะเลยครับเนี่ย
ค่ะกับข้าวนั่นหลายอย่างอยู่สองสามอย่าง
มาเดี๋ยวผมช่วยยกครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะคุณครูขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวผมตามครับผม้
โอ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมตามนะครับผม ครับ
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับป้าครับ หลานกลับหรือเปล่าวันนี้ หลานมาจากโคราชหรือเปล่า ยังเลย ดีใจนะฮะที่คนไทยนะครับ มาที่วัดกัน อ่ะวางตรงนี้ครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ครับผมยินดีครับ เข้ามาในศาลาแล้วครับผม มุมนี้นะครับบรรยากาศการไหว้พระ จะเช้าตรู่ไปนิดหนึ่งครับผม จะมีอยู่หนึ่งท่านนะครับ จะมีหลวงพ่อนะครับ วัดที่นี่จะมีพระและเณรยี่สิบกว่ารูปครับผม สวัสดีครับท่านคณะกรรมการครับผม บรรยากาศ กราบพระกันตรงนี้ก่อนนะครับ หมู่บ้านกุดละลมนะฮะจะมีทั้งหมดสามหมู่ครับผมหมู่สามหมู่เก้าและหมู่สิบ เป็นบ้านที่ใหญ่กันพอสมควรในละแวกตำบลหนองนาแซงครับผม จังหวัดชัยภูมิครับท่านครับ ดีใจนะครับคนเฒ่าคนแก่ที่เขา พาคนรุ่นหลังๆอย่างพวกเราๆนะครับ ทำกันต่อเนื่องมา กราบพระไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตพาชม บรรยากาศอื่นๆครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับแม่สมคิดครับผม บริเวณนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตานะฮะเตรียมตั้งสำรับให้สำหรับ พระ ชื่นใจเหลือเกินนะครับเห็นชาวบ้านพร้อมอกพร้อมใจกันนะครับ สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ บรรยากาศการใส่บาตรต้องมีให้เห็นแน่นอนครับ เดี๋ยวเลื่อนไปหามุมครับ ขออนุญาตโฟกัสตรงนี้ก่อนครับผม ของคุณแม่จะรับเหรอเนาะ ขอตั้งอยู่นู่นแหละครับ ตรงนี้ก็มีถ้าคุณแม่จะเอาเดี๋ยวเอามาครับ ครับผม สาธุ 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 ฝั่งด้านนี้นะฮะก็เป็นภาชนะนะฮะที่ชาวบ้านตระเตรียมไว้นะครับ รองรับอาหาร ก็ทยอยทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ประตูวัดประตูศาลาอยู่ตรงนั้นครับผม เด็กและผู้ใหญ่ก็ เดินเข้ามาต่อเนื่องกันครับผม เวลาตอนนี้ก็อีก ยี่สิบห้านาที เจ็ดนาฬิกานะครับ มาดูมุมนี้นะฮะที่ ชาวบ้านจัดเตรียมอาหารไว้ อีกมุมหนึ่งครับผม มุมนี้ก็ยังได้เห็นนะฮะ ชาวบ้านก็เข้ามาในศาลาเรื่อยๆ ฝั่งด้านนี้นะครับก็ ตีฆ้องบอกกล่าวนะครับผม สาธุ มาดูมุมนี้นะครับ เณรนะฮะ นั่งตามอัธยาศัยนะฮะ การตีฆ้องนะครับก็ต่อเนื่องเรื่อยๆครับผม บรรยากาศก็ เริ่มคึกคัก เพราะชาวบ้านทยอยทยอยกันเข้ามากันพอสมควรแล้วครับ ส่วนด้านนอกนะครับตอนนี้ผม อยู่บริเวณด้านนอกศาลานะครับ ก็ยังมีชาวบ้านนะครับทยอยกันเข้ามา ต่อเนื่องกัน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> ได้อะไรมาครับวันนี้โอ้เยอะแยะเลย โอเคครับผมสาธุสาธุครับผม สวัสดีครับพี่ครับ <laughs> ป้ายนี้ก็ยังขึ้นไว้อยู่นะฮะ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่นี่นะฮะ กฐินนะครับ ประจำปีนะครับผม ก็ชาวบ้านฮะทยอยกันเข้ามาไม่ขาดสายครับผม สวัสดีครับพี่จอย <laughs> สาธุสาธุครับพี่ครับ ครับผม ครับผม ด้านนี้ก็เหมือนกันครับผมฮะ รถ พ่วงนะครับ เป็นบรรยากาศชาวบ้านชาวบ้านนะครับผมชอบจังเลยครับผม วิถีชาวบ้านที่มารวมตัวกันแบบโดยไม่ได้นัดหมาย สวัสดีครับคุณยายเด้งครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ ได้อะไรมาวัดครับผม
แท้
สาธุสาธุครับโอ้โหครบเลยครับผม
เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้
เอาทำไมมีสามตะกร้าครับเนี่ย มาสองท่าน
เป็นวัดหลวงพ่อสองวัด
อ๋อ
พิเศษต่างหาก
อ๋อ พิเศษต่างหากด้วยครับ
สองทางสองทาง
ฝั่งด้านนี้นะฮะ ก็ยัง มีชาวบ้านนะฮะ ทยอยทยอยกันเข้ามาอีกประมาณนี้ครับผม บรรยากาศหน้าศาลาและในศาลานะครับ ก็ มีกันประมาณขนาดนี้ครับผม ผมขออนุญาตนะฮะ สิ้นสุดการถ่ายคลิปวันพระวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับการรับชม ขอจบภาพไว้ตรงนี้ครับ ขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีครับผม